ฮัลโหล สบายดี สบายดีประเทศไทย สบายดียุคโควิด โควิดสายพันธุ์อังกฤษเป็นเหตุให้เราต้องออกมาหากิน หากินไปวันๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่หน้ากาก <laughs> ใส่หน้ากากหายใจก็บ่ออก บ่ใส่เดี๋ยวผู้โดยสารก็เขาสิบ่ขี่ครับ คนกรุงเทพเขาบ่ย้านหรอกครับโควิด เขาย้านอดตายครับ มันสิมารูปแบบใดโควิดนี่บ่ย้านครับ มีแต่สิบ่มีกินล่ะพี่น้อง ออกรถแต่เที่ยงพู้น มื้อวานก็บ่ได้ออก มื้อก่อนเลิกแต่ 5 โมงบ่ 5 โมงแลง บ่มีคนหนีเลย ตำรวจก็ไล่ดีโพด ตำรวจอีกับอีพ่ออีแม่ ตำรวจบ่มีงานเฮ็ดก็ไล่แต่แท็กซี่ <laughs> แท็กซี่ก็จักสิไปหม่องใด บ่มีหม่องไปก็จอดตั่วเนาะ จอดก็ไล่บัดนี้ ไปคอยอยู่หน้าโรงงาน โรงงานสิเลิก 5 โมงแลง 6 โมงแลง ตำรวจก็ไปไล่บัดนี้ ไล่พวกข้อยสิไปแล่นทางใด หนีแล่นเข้าอู่เลย บ่ได้งึดเนี่ย เถ้าแก่ก็บ่ได้ เจ้าของก็บ่ได้ มื้อวานเลยหยุดเลย มื้อนี้ว่าหยุด หยุดบ่ได้ครับ หยุดบ่มีกินเลย บ่เหลือเงิน บ่เหลือตังค์เลย มีเงินอยู่ 50 บาทนี่พี่น้อง ค่าห้องก็บ่ทันได้จ่าย ยุคโควิดเนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งแล่นไปก็มีแต่แท็กซี่แหมครับ แล่นไล่กันอยู่ว่าแม่นควายน้อยถืกน้ำฝน ห่าวกันอยู่ดองดอง แล่นไปแซงกัน จักสิแซงไปหยัง แซงไปก็มีแต่แท็กซี่เป่าอยู่ทางหน้า แซงไปก็บ่มีประโยชน์ นี่แล่นมารถ 56 กิโลเหรอ 57 กิโล ได้ตังค์ 50 บาท ไปเติมก๊าซก็บ่พอพี่น้อง นี่เลยมาจอด จอดโชว์ออฟอยู่แถวเนี่ยครับ จอดอยู่โลตัสครับ โลตัสพระราม 2 ทางในก็มีวินนะครับ ทางในเนี่ยวินเป็นแถวยาวเลย ทางนอกเนี่ยมาจอดขาวแดงไว้ซั่นละ จอด พอตำรวจมาเฮาก็หนีนะครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย กรุงเทพฯก็ติดหลาย ตายหลาย วันได้ยินข่าวว่าตายเท่าไหร่ 27 บ่ ติดกับมื้อละ 2,000 กว่า ติดลงไป เฮานี่ก็บ่แน่ใจคือกันล่ะครับ ว่าเฮาติดหรือยัง อาจสิติดแล้วก็หายไปแล้วก็ได้ จักนาทีแล้วบุนี่พี่น้องเอ้ย 2 นาทีกว่า บ่มีคลิปสิปล่อยนะพี่น้อง จักสิปล่อยแนวใด ได้แต่แบบว่าให้กำลังใจทุกคนล่ะครับ ผู้ใด ได้หม่องอยู่ดีแล้วก็อยู่ไปครับ กลางไฮ่กลางท่งกลางท่า อยู่ไม่กินแล้ว บ่าวแม้วก็หาอยู่จั่งซี้แหละครับ ย้านก็จักสิย้านจั่งใด มันย้านจนกายย้านแล้วนะครับ ก็เลยบ่ย้าน ตายติดนำเขาแหน่แม้ จั่งว่า ลางเทื่อก็คิดเด้ ติดนำเขาแหน่แม้ สิได้ตาย <laughs> ตายบ่ต้อง เดี๋ยวเขาก็เผาถิ่มเองนะ <laughs> เลยบ่ย้านตายเลยครับ ตายนำเขาแหน่แม้ จั่งว่า ค่าห้องก็บ่ทันได้มี ตายนำเขาแหน่แม้ เพิ่นว่าเด้ แต่ว่าคือบ่ตายง่ายดอกพี่น้อง บ่ตายดอก มาแวะทักทายซื่อๆ ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าบ่าวแม้วคือหายหน้าหายตาแท้ คนหล่อคือหายไปทางใด คนหล่ออยู่แถวนี้ครับ เจอมาหมดทุกสมรภูมิแล้วครับ เจอมาทุกสมรภูมิแล้ว บ่ว่าสิเหตุการณ์บ้านการเมือง การชุมนุม การอิหยังทั้งหลายแหล่พี่น้อง มาพ้อหมด เคอร์ฟงเคอร์ฟิว ประท้วง โรคภัยไข้เจ็บ เจอมาหมดพี่น้อง เฮาก็ต้องสู้กับมันต่อไปพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนเด้อครับ อย่าลืมใส่แมสครับ แล้วก็สำคัญครับ เจลครับ ฉีดสเปรย์พร้อมตัวพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแม้วก็สิขึ้นคิวแรกครับตัวนี้ คิวแรกทางนอกนะครับ ถ้าตำรวจบ่มาไล่ ตำรวจบ่มาไล่ครับ นี่เห็นบ่นี่ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ฝากไว้เท่านี้แหละครับ คิดฮอด คิดพ้อ คิดถึงสุคนเด้อ สวัสดีครับ